ทำความรู้จักกับมะยม มะยมจัดอยู่ในวงมะขามป้อม เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กถึงขนาดกลาง มีเปลือกต้นขรุขระสีเทาปนน้ำตาล มีใบย่อยออกเรียงสลับกันรูปขอบขนาน ปลายใบแหลม ฐานใบกลมมน ขอบใบเรียบ ออกดอกเป็นช่อตามกิ่ง ดอกย่อยมีสีเหลืองอมน้ำตาล ติดผลเป็นพวง ผลอ่อนมีสีเขียว ผลแก่มีสีเหลืองหรือสีขาวแกมเหลือง มีผลฉ่ำน้ำ มีเมล็ดรูปร่างกลมสีน้ำตาลอยู่1เมล็ด มีทั้งพันธุ์เปรี้ยวและพันธุ์หวาน แต่จะมีรสหวานแบบอมฝาด สรรพคุณของลูกมะยม ใช้แก้ไอ ช่วยขับเสมหะ ทำให้ชุ่มคอ ช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน ใช้เป็นยาระบาย ช่วยในการขับถ่าย ใช้ทารักษาโรคผิวหนังที่เกิดจากเชื้อรา ใช้ทาแก้อาการผื่นคันตามผิวหนัง ส่วนน้ำสกัดจากลูกมะยมมีฤทธิ์เป็นกรด ใช้ทาผิว ทาหน้า ช่วยในการผลัดเซลล์ผิว ทำให้ผิวแลดูขาวขึ้น และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยในการป้องกันการเสื่อมสภาพของเซลล์ ทำให้ผิวไม่แก่ก่อนวัย ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้แข็งแรง ไม่เจ็บป่วยง่าย และยังช่วยกระตุ้นความอยากอาหารอีกด้วย สรรพคุณของใบมะยม มีสารคลอโรฟิลล์ แคโรทีนอยด์ ใช้รับประทานช่วยบำรุงประสาท ใช้ทาแก้ผื่นคันตามผิวหนัง ช่วยเสริมสร้างการทำงานของตับ ป้องกันพิษจากสารเคมีทำลายตับ ช่วยป้องกันโรคมะเร็งลำไส้ ช่วยบำรุงผิวพรรณ ช่วยให้ผิวแลดูสดใส ช่วยกระตุ้นระบบภูมิต้านทานในร่างกาย ช่วยป้องกันโรคโลหิตจาง เสริมสร้างความแข็งแรงของเม็ดเลือด ส่วนแมกนีเซียมที่เป็นองค์ประกอบของคลอโรฟิลล์ช่วยให้สามารถนอนหลับได้ง่ายขึ้น สรรพคุณของรากมะยม ใช้ต้มน้ำดื่มช่วยในการระบายท้อง ช่วยขับปัสสาวะ ช่วยขับเหงื่อ ช่วยทำให้อาเจียน ซึ่งจากฤทธิ์ในการทำให้อาเจียนนี้ จึงได้มีการนำมาใช้ในการรักษาผู้ที่ติดเหล้าให้เลิกดื่มได้ การนำมะยมมาใช้ประโยชน์ทางยาสมุนไพร ใช้เป็นยาบำรุงธาตุ บำรุงโลหิต ยาอายุวัฒนะ โดยการใช้ผลแก่มาดองในน้ำเชื่อม อัตราส่วน น้ำ1ส่วน น้ำตาล3ส่วน ดองไว้3วัน แล้วนำมารับประทานวันละ1ช้อนโต๊ะ การนำมะยมมาใช้ประโยชน์ทางยาสมุนไพร ใช้แก้ไข้ทับฤดู ฤดูทับไข้ โดยการใช้เปลือกต้น นำมาต้มกับน้ำดื่ม ใช้แก้เบาหวาน โดยการใช้ใบสด และรากใบเตยพอประมาณ นำมาต้มเอาน้ำมาดื่ม การนำมะยมมาใช้ประโยชน์ทางยาสมุนไพร ใช้ลดความดันโลหิต โดยการใช้ใบแก่พร้อมก้านประมาณ1กำมือ นำมาใส่หม้อเติมน้ำพอท่วม ใส่น้ำตาลลงไปเล็กน้อย ต้มให้เดือดนานประมาณ5นาที แล้วนำมาดื่มจนความดันอยู่ในระดับปกติ แล้วจึงหยุดรับประทาน การนำมะยมมาใช้ประโยชน์ทางยาสมุนไพร ใช้บรรเทาอาการปวดศีรษะ โดยการใช้ใบมะยมแก่รวมก้าน1กำมือ นำมาต้มกับน้ำ ใส่น้ำตาลกรวดลงไปเล็กน้อย นำมาต้มให้เดือด แล้วดื่มครั้งละ1แก้ว วันละ2ครั้งเช้าและเย็น การนำมะยมมาใช้ประโยชน์ทางยาสมุนไพร ใช้แก้ไข้ ช่วยขับเหงื่อ ใช้เป็นยาระบาย ขับปัสสาวะ ให้ใช้รากมะยม นำมาต้มกับน้ำแล้วดื่มเช้าและเย็น ใช้แก้โรคประดง แก้พิษไข้หัว แก้หัด เหือด อีสุกอีใส แก้ผดผื่นคัน โดยการใช้รากประมาณ1กิโลกรัม นำมาต้มกับน้ำ10ลิตร ต้มให้เดือดนานประมาณ10นาที ทิ้งไว้ให้อุ่น แล้วนำมาอาบ ประโยชน์ของมะยม มะยมมีประโยชน์ช่วยบรรเทาอาการปวดหลัง ปวดกล้ามเนื้อ โรคไขข้ออักเสบ โดยการนำลูกมะยมมาตำรวมกับพริกไทย แล้วนำมาพอกบริเวณที่ปวด และยังนิยมรับประทานเป็นผลไม้สด นำมาประกอบอาหาร เช่น ใช้ทำส้มตำ ส่วนของยอดอ่อนใช้รับประทานเป็นผักสด กินกับน้ำพริก ลาบ ขนมจีน ส้มตำ เป็นต้น นอกจากนั้นยังมีการนำมาแปรรูปเป็น มะยมดอง มะยมเชื่อม มะยมแช่อิ่ม มะยมกวน แยมมะยม ซึ่งมีรสชาติอร่อยถูกใจใครหลายคนอีกด้วย ขอขอบคุณสำหรับการรับชม หากท่านชอบเนื้อหาสาระนี้ โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ